ห้วยไร่อีลีนา มันขึ้นกับอำเภออะไรนะ
อำเภออำเภอใหม่นะเจริญศิลป์นี่แหละ
วานอนไหม เจริญศิลป์เหรอ
ครับ
อ๋อ เดินทางกลับ วังปู่นะฮะคุณผู้ชมนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผม นะตอนไปเนี่ย นะเราไปเป็น ขบวนนะฮะพร้อมกันนะฮะ แต่ตอนกลับนี่นะตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> เราก็นำหน้ามาก่อนเพื่อนเลยนะฮะ อีกไม่เกินยี่สิบแปดนาทีเราก็จะถึงวังปู่แล้วนะฮะ ลุงอนุวัฒน์ กับลุงช่างนะก็ตามหลังเรามานะไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบกิโลแหละนะฮะตามหลังเรามานะครับ นะแล้วก็ บ่าวบ้านนานะฮะก็แวะไปหา ตาทนยายย้อยก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหนนะฮะ แต่ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมนะฮะว่าปุ๊เนี่ยอยู่ไหนตอนนี้นะครับ โดนหลอกไปวังแสงอะไรนะหนองแสงบอก
น้องแสง
นะโดนหลอกไปหนองแสงด้วยหรือว่า นะเปลี่ยน นะเปลี่ยนรถนะฮะ หนีจากบ่าวบ้านนามาขึ้นรถตู้แล้วก็ไม่ทราบนะฮะ
ผม ผมว่าถ้าไปบอกหมิวเนี่ยหมิวดีใจเย่เลยนะ
<laughs>
ไม่ได้ร้องไห้นะ ดีใจเย่เลย
เออถ้ามิวรู้ว่าแม่ยังไม่กลับอาจจะดีใจก็ได้นะ อีกไม่ไกลอีกไม่ไกลนะฮะเราจะถึงก่อนแล้วนะฮะ แล้วเราก็หิวนะยังไม่กินข้าวกลางวันนะครับ เมื่อเช้ากินข้าวเช้าอยู่บน ภูเรือนะฮะ
แล้วเลยโค้งนี้ไปก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วเนี่ย
เห็นบอกว่าย่าชิ เตรียมปลาเผาไว้ให้ คำว่าเตรียมของย่าชิคือเตรียมแล่ปลากับหมักเฉยๆใช่ไหม
เตรียมไว้เฉย
ยังไม่ได้ดังไฟเลยย่า
ๆยังเตรียมมาให้เฉย
อ้าว อะไรของย่าเนี่ยเราก็นึกว่าเผาเสร็จเรียบร้อยรอแล้ว หิวแรงด้วยย่านะถ้าย่าไม่ ไม่ย่างปลารอนะเราก็จะไม่ให้ปลาร้าที่เราคนมาสามสี่ถังนะ
ก็จะไม่บอกหัวข้อด้วยนะ
<laughs>
ต่อไปถามหัวข้อก็จะไม่บอกหัวข้อแล้ว
เย่เย
เออ่เขาปลูกอะไรฝั่งเนี้ย
ใกล้จะถึงแล้ว
ฝั่งนี้เขาปลูกอะไรเนี่ย
มัน
ไม่ใช่พี่
มัน
ไม่ใช่
อ๋อมะเขือเทศ
น่าจะเป็นมะเขือเทศผมว่า
อ่ามะเขือเทศ เขาส่ง
ผมว่าน้ำสายยางเต็มเลย
อ่าเขาส่งโรงงานโครงการหลวงใช่ใช่ มะเขือเทศอะไรนะเล็กๆเขาเรียกมะเขือเทศราชินี
ก่อนที่บ้านผมก็ปลูกมะเขือเทศส่งโรงงานพวกซอส
อืม
ใครบอกว่ากินมะเขือเทศผิวสวยไม่เชื่อหรอก
กินมาตั้งปีแล้วกินมาทั้งชีวิตแล้ว
ใช่ครับกินมาตั้งแบบนานแบบหลายปีเลยแหละ แต่ก่อนไปเก็บในเข่งละสองบาทอะเก็บเก็บรับจ้างอะ เก็บไปด้วยกินไปด้วย
เย่เย่เย่จะถึงแล้วครับผมนะจะถึงแล้วครับผมโทรบอกย่าหรือยังย่าคิดว่า เดี๋ยวย่าจะคิดว่าซื้อปลาเผามาให้แก <laughs> ไม่ไม่แกเม้นมาบอกแล้วนะฮะย่าดูไลฟ์สดแล้วก็บอกว่านะฮะ มาถึงนามีปลาเผานะแกบอกแค่นี้นะย่าบอกแค่นี้ไม่แน่ใจว่า
จะเป็นช่วงนี้อ่ะจะเป็นช่วงนี้จะหมุนๆเลยนะเนี่ยนะ
ยังไง
จากจากนี้ไปหาประมาณสักบ้านภูสะคาม
อ๋อ
มันจะเป็นช่วงต้อง
อ่ะถนนเส้นนี้นะครับ ไปคูสะคามนะฮะมันจะเน็ตไม่เสถียรนะคุณผู้ชมนะถ้ามันหมุนก็ ใจเย็นๆนะอยู่ในช่อง
แป๊บนึงแป๊บ นึงไม่นาน
หนึ่งนาที อาจจะแค่หนึ่งนาทีไม่เกินสองนาทีนะมีเน็ตหมุนบางช่วงนะครับผมนะครับ ไปตำบลคูสะคามนะแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าแยก กุดเรือคำนะฮะ
นิดนิด
ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมให้กำลังใจพวกเรานะฮะตลอดห้าวันสี่คืนนะครับ ของทริปเดินทางขึ้นเหนือ ต้านภัยหนาวนะฮะจังหวัดตากนะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะเต็มไปด้วยความสุขนะรอยยิ้มความประทับใจ เสียงหัวเราะ นะ
ตื่นเต้นก็มี
ได้เห็น นะได้เห็น ความสวยงามของธรรมชาติตลอดสองข้างทางนะฮะระหว่างทางเนาะบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ นะ เป้าหมายนะครับ ไอ้ครั้งเรียงคำพูดใหม่นะ นะบางครั้งเนี่ยนะฮะ ความสวยงามระหว่างทางนะฮะก็ไม่แพ้เป้าหมายที่เรากำลังไปสู่นะครับคุณผู้ชมเนาะนะครับ หลายๆจุดหลายๆพื้นที่นะเราได้เห็นนะ ความ ธรรมชาตินะความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นะฮะยิ่งแถวพิษณุโลกสุโขทัยที่เขาทำนาปีละสองสามครั้งเนาะ ขึ้นเขาได้เห็นไร่ข้าวโพดนะฮะได้เห็นชาวบ้านนะครับ ได้ลุ้นระทึกนะฮะกับการเดินทางนะฮะซ้ายก็เหวขวาก็เหว นะบางจุดก็เป็นถนนลอยฟ้าแล้วไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับ
แบบอยู่สันเขาอ่ะถนนอ่ะ
เออคือบางทีเราปีนนะครับเราขับรถขึ้นปีนไปบนเนินเขานะครับ แล้วคือมองไปก็เห็นแต่ท้องฟ้ากับต้นไม้เท่านั้น
หันไปก็เหวขวาก็เหวซ้ายก็เหวไงอยู่บนสันเขาพอดีเลย
นะ นะมันเป็นอะไรที่น่าหวาดเสียวนะเอาตรงๆนะ แต่เราก็นะมีความตั้งใจที่จะไปให้ถึงเนาะนะครับ เอฟ ซี เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเหมือนกันเลยใช่คุณนะคุณเพชรรัตน์พูดถูกเนาะนะครับเหมือนเราไปเที่ยวด้วยกันนะคุณผู้ชมนะครับ
ที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นไหม
คุณโสพลนะขอบคุณนะครับคุณโชติกานะ ขอบคุณนะครับคุณสุ พร นะฮะ คุณสุธิดานะคุณวานีคุณ นะศรีวัฒนานะฮะ คุณน้องวิรุธนะครับผมนะฮะ แอดคิมสวัสดีครับผม กันนะฮะจะมีหนาวอีกช่วง กันนะฮะจะมีหนาวอีกช่วง สิ้นเดือนนี้ถึงเจ็ดอุ้มมาใส่นะฮะ
มีปีหนึ่งช่วงของเด็ก
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วดีใจเย่เย่เย่ใช่ครับผมนะใกล้ถึงแล้วครับ
เลยโค้งนี้ไปก็จะเป็นตำบลกุศคามแล้ว
นะ แอดคิมบอกว่าจะหนาวอีกตอนเดือนกุมภาจะหนาวมากด้วยโอ้ พี่ชิดถึงไหนแล้วคิม
กุดเรือแล้วนะ
ใครถึง ไหนแล้วนะฮะแต่เราไม่ต้องบอกเขาแล้วแหละนะเพราะเราไลฟ์อยู่ก็น่าจะรู้ว่าเราอยู่ไหน แต่เพื่อนๆเราไม่รู้อยู่ไหนเขาอัปเดตมาหรือเปล่า
เดี๋ยวรอจนสองช่องสามช่องอยู่นู่นน่ะเขารออยู่
ไม่มายังไม่มีใครแจ้งมา
ผมถึงตำบลกุศคามแล้ว
นี่นะฮะเราถึงแยกคูสะคามแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ
นี่เราจะเลี้ยวซ้ายไปกุดไอไปสว่างแดนดินอีก
ไปรับ
ไปรับ
ไปรับทีม ขอบคุณพี่โอเล่ครับผมนะดีใจที่สุดที่ได้เจอกันนะยินดีครับ เอฟ ซี จากนนทบุรีนะฮะ
ว่าจะถามพี่โอเล่อยู่นนท์อยู่แถวไหน
ว่า อะไรนะ
อยู่นนท์แกอยู่นนท์
อ่าพี่โอเล่อยู่นนท์อยู่เขตไหนอำเภออะไร
เจอสองที่ลืมถามเลย
เจอสองทีมืดก็ลืมถามนะแถวนนท์นะอยู่แถวไหน เมื่อก่อนพี่เสือเคยไปอยู่แถว วัดเขมาภิรตารามสองปี ตอนมากรุงเทพใหม่ๆนะไปอยู่กับเพื่อนนะตอนนั้นนะครับ
อยู่บางใหญ่บางบัวทองแต่ว่าวิ่งแถวรอบๆหมดเลยท่านนะ
พี่เสือไปอยู่แถวแถวไอ้ไอ้ที่แตงโมตกน้ำอ่ะแถวๆนั้นแหละ
กรุงเทพ
อยู่ริมน้ำเลย
ไอตอน ตอนโมติงตกน้ำนะผมวิ่งผ่านตอนทำงานอยู่ประชาราษฎร์
อ๋อ
สอนอบางโพผมยังโดนจับเลยทีนึงนี่นะ จอดขาวแดง
ขอบคุณคุณวรพรนะขอบคุณคุณพิมพานะฮะ
รถติดมากเลยตรง
ขอบคุณนะครับ
พระนครเหนือ
คุณออปโป้นะฮะขอบคุณครับผม ขอบคุณคุณสุทธินีคุณวานีคุณป้ามาลีคุณโชติการนะคุณน้อย บี เค เค ปาหาไปดูนะครับผมขอบคุณนะครับ ป้าอยู่บางบัวทองนะฮะลาดปลาดุกอ๋อ
ลาดปลาดุก
ลาดปลาดุก
ก่อนผมพักอยู่เอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่ง
ลาดปลาดุก อยู่ท่าน้ำนนท์อ้าว
พี่ปูแกไปบ่อยนี่ท่านนท์
แถวนั้นมันเป็นอะไรนะแถวหน้าท่าน้ำนนท์
ท่านนท์น่ะพี่ปูแกไปบ่อยแต่ก่อนพี่ปูอยู่ในทางนั้นแหละ
ท่าน้ำนนท์มันจะมีตลาดใช่ไหม
ใช่ครับตลาดท่านนท์
เออตลาดท่าน้ำนนท์เคยไปอยู่ เคยไปดูหนังที่นครนนท์รามาด้วย สมัยสามเรื่องสิบบาท
ที่แรกยังงงนะ
สามเรื่องยี่สิบบาท
ที่ออกข่าวว่าแตงโมตกน้ำจะเป็นไรแตงโมตกน้ำมันก็ลอยนี่ เห็นเขามาถามกัน
นี่เราถึงแยกกุดเรือคำ สี่แยกไฟแดงกุดเรือคำนะฮะ จากจุดนี้ไปไม่เกินห้านาทีครึ่งเราก็จะถึงวังปู่แล้ว กลับบ้านเรา ถึงแล้วจ้า กลับถึงนากลับถึงวังปู่ที่กุดเรือคำ ขอบคุณพี่เสือดูแลช่องมันโอมนะให้กับลุงป้าขอบคุณนะครับนะมอบซุปเปอร์สติกเกอร์นะฮะให้กำลังใจนะครับจากแอดทานตะวันนะฮะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะขอให้ย้อนกลับไปหาแอดทานตะวัน ร้อยเท่าพันเท่าขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงของปู่รักษาคุ้มครองขอให้ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะกำลังใจให้พี่เสือพาไปนะฮะ ขอบคุณคุณอปโป้คุณมริวันนะครับผมนะ คุณชินภัทรเดินทางปลอดภัยถึงวังปู่กันแล้วครับผมถึงแล้วครับ ส่งหัวใจรัวๆนะให้แอดทานตะวันด้วยนะ เอฟ ซี นะฮะ ขอหัวใจรัวๆให้แอดทานตะวันด้วยนะครับ คุณเอโซนะคุณอันอันนะฮะคุณพิพานะครับ คุณลี่บางบอนไอ้บางซ่อนนะอ่านผิดขออภัยนะ เจอ้วนสวัสดีครับผม หมาเยอะจังแถวนี้ เดินไม่ดูรถเลยว่าหมาเนี่ยข้ามถนนก็อยากจะข้าม
ขี่มอเตอร์ไซค์มามันจะมีหมาดำสองตัวเนี่ยชอบไล่ไล่รถอ่ะ
เจ้าถิ่นเหรอ
ใช่ ตกใจเลยกลางคืนอ่ะ วิ่งออกมาจากบ้าน
อ้าวจะถึงนาแล้วครับผมนะฮะ เลี้ยวเข้า ถนน นะที่ผ่านวังปูแล้วนะครับผมนะฮะหมายเลข สี่ศูนย์หกแปด ทางหลวงชนบท สี่ศูนย์หกแปด นะฮะ จากตรงนี้ก็ สองกิโลกว่าก็ถึงแล้วครับ ย่าชิย่าชิเตรียมกล้องหรือยัง <laughs>
บิวไว้บิวไว้
บิวล่วงหน้าเลยย่าชิไม่ได้รู้นะว่าดูไลฟ์สดอยู่อ่ะ
บิวไว้บิวไว้
อ่า บิวไว้ก่อนเลยล่วงหน้าสักสามนาทีสี่นาท
บิวไว้บิวไว้
ี เรารู้ทันนะฮะเรารู้ทันย่าชิ เรารู้ทันไม่ดานะว่ากำลังดูไลฟ์สดเราอยู่นะ <laughs> เออ
อืมไปดูกันนะเขาถึงไหนแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับนะตามไปทุกที่เลยโอ้น่ารักมากขอบคุณครับผมนะฮะ อ่าตอนนี้ย่าชิกำลังบิวนะฮะกำลังบิวแล้วก็ อ่าตอนนี้กี่โมงเอมิเอ่อแอดมินน้อยไปเรียนหรือเปล่าวันนี้
สี่โมง
สี่โมงกว่า
ยี่สิบ
ไม่รู้ว่าแอดมินน้อยหายอิสุกอิสัยหรือยังไปเรียนหรือยัง ถ้ายังไม่ไปเรียนก็อาจจะมารอรับด้วยนะฮะพี่เสือซื้อขนมมาจากเซเว่นแล้วนะฮะมาฝากมินน้อยนะ ของฝากมินน้อยไม่ยากครับผม นะเข้าเซเว่นก็ได้
พาไปเซเว่นยิ่งดีใจ
<laughs> ถ้าเราลืมแล้วก็พาไปนะฮะ เอานี่อะไรเนี่ยเขามาจอดต้อนรับเรา
เขาไปจอดเขาไปจอดซื้อของ
อ๋อเขามาจอดซื้อของหรือว่าไง
เขาจอดซื้อของครับ
อ๋อ
ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เอฟ ซี เราเดินทางมาถึงวังปู่แล้วนะฮะ สาธุสาธุสาธุเดินทางกลับมาถึงอย่างปลอดภัยเลยเด้อปู่เด้อ อ้าย เฮ้ย
เฮ้ยคนหายหมด
คนหายหมด
น่ะสิหนีอู้แล้วนี่
สง สงสัยไปรับมินน้อยหรือเปล่าวันนี้มินน้อยไปเรียนหรือเปล่า เอฟ ซี ใครรู้บ้าง
โอ้ถึงแล้วครับแต่เราก็จะลงไลฟ์ก่อนนะผมชั่วโมงพอดีเลย ชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาที
เอฟซี ผิดคาดนะฮะเราไม่เจอทั้งย่าชิไม่เจอทั้งแม่ดา อ้าวเป็นไปได้ยังไง อ้าว เอฟ ซี นะฮะตอนนี้เราเดินทางนะฮะมาถึงวังปู่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะที่ร่วมเดินทาง นะไปกับเรานะตั้งแต่นะวันที่สิบหกนะฮะที่เราออกเดินทางนะฮะจนถึงวันนี้ ยี่สิบนะฮะกลับมาถึงวังปู่แล้วโดยสวัสดิภาพนะฮะขอบคุณนะครับนะฮะสวัสดีคร
ครับขอบคุณมากครัั
บ
บ
ลงทุกช่องเลยนะฮะเพราะว่า
บ๊ายบายครับ
นะครับเราจะไลฟ์อีกทีก็หกโมงเย็นนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะฮะขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับ อย่าลืมไปชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครั้บ
โอ ยดูนะถือถือกล้องมาแล้วถือกล้องมาแล้ว